ชอบมาแย่ง
แมวออกลูกออกหลานหมดแล้ว
ลูกใคร
ลูกแมว
อ๋อลูกแมว
นี่เนี่ยแบบยัวเยียมาก ได้ได้แต่ได้แต่ แต่แต่เมื่อวาน
ซึ่งโดเรมอน
โดเรมอน ชอบ
เว็บกิน ลองดูดิน่ารักดี
คนก็โดเรมอน
กินลงเปล่ากินลงไหม
กินลงเปล่า ต้องไปเว็บนะ
โดเรมอนลูกชิ้น
เซเว่นมีอยู่
ลูกชิ้นเนี่ยโดเรมอน
เอามาเก็บก่อนเดี๋ยว
ขอนี่ เอาประเคนประเคนไว้ก่อนนี่
ประเคนหมด
ด้วย
ได้อ่านไหม ได้อ่านยัง
ยังไม่อ่านเลย มีอยู่แล้ว
มาลีดอกอะไร
ลงร้อนตรงตรง
อาจารย์เมากลี
มาทีลูกหมาป่า
ชื่ออาจารย์เหรอ ชื่ออาจารย์เหรอ เฮ้ยทำไมชื่อ
กิน อะไรวะ
ระวังหักนะเท้า ระวังค้อนน่ะค้อนหน้าวางตาเลย
ได้เพลง ได้เพลง
เยอะดิ อะไรคือไม่เยอะเลย
คืออะไรไปครับ
ก็แต่งไง
เนี่ยซิงเกิลใหม่ที่ออก
กินประกอบวงแกเลยจริง
เพลงนี้ประกอบวงมา
แกเลยจริง
เลยเป็นเป็นบ่วง
น้ำลายไหลข้าวหัวเสร็จน้ำลายไหลเลยเหรอ
แต่งเพลงแต่งเพลง
มีอยู่แล้วชัวร์อย่างเงี้ย
เหม่งเขาคิดมาตั้งนานแล้วเพิ่งมีโอกาสร้องวันนี้
นะ
จำแม่นนะ อันนี้คือเพลงคอนคู่ใช่ไหมเนส
เพลง
เพลงคอนคู่ใช่ไหม
มีด้วยมีด้วย
ไปข้าวหัว
ตัวเพลงนี้แหละ
ปี
เมาคลีล่า
โอ้โห เดี๋ยวเราจะไปร้องเลย
คนดูก็จะต้องแบบว้าว
บอกก่อนได้ทุกคนจะได้ซื้อ
ตีมตีมข้าวหัว
งั้นเอาหวีสับแป้งใส่
เอามาไหมอะคอมเมนต์เหรอ
เอาเมาคีไง
เมาคลี
มีมีแป้งเหรอ
ก็มันทาแบบคนป่าไง
คนป่า
นึกว่ามีแค่พม่า
อันนี้อินเดียแล้ว
อะไรเดียวไม่ได้
อะไรนะ
ขอ ขอเกียนใส่กล้องหน่อยได้ไหม
ต้องหาต้มปลาใช่ไหม
ยืนอย่างนี้เหมือนคอหดเลย ไม่มีคอเลย
ยืนสูงสูง
อ๋อ
เตี้ยเท่านี้
มันยืน มันยืนไม่ตรง
พิงไงมันไม่ได้ยืน
เออ ค่อยดูเป็นคน สมบูรณ์แบบหน่อย
ไม่ปกติผมวันนี้เรียบเลยนะ เสร็จเนี่ยเสร็จ
อะไร
หล่อแล้วอย่าว่า
ทรงใหม่หัวกลมเทรนใหม่
เสนอทรงเพทรงผมดิ
ไม่
เฮ้ย
ไม่ปลอดภัย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนี้ออกแนวเพื่อนเพื่อนสาว
ฮะ
มองตาก็ได้ หันมาหาเรื่องพื้นฐาน ข้อใดเป็น
<laughs>
แรมอะไรเงี้ย
ปรากฏว่าพี่วิวหายใจไม่วิวหายใจไม่ออกแล้ว ยืนปิดอากาศกันหมด
อ้าวพี่อยู่เหรอ เนาะ
สลบไปแล้วกินยา อะไรอ่ะไม่สบายเหรอ ไม่สบายเหรอ อยู่กับเนี่ยที่ไรป่วยตลอดเลยว่ะ เออทุกวันที่มาป่วยตลอดเลย ป่วยการเมืองแน่เลย
ใบทำหน้า
จริงเหรอ เนทเป็นพลังแน่เลยอ่ะ
ไหนนะ
กินอะไรก็มีไม่ใส่แล้ว กินข้าวไปแล้วกินแล้วใช่ใช่ ขอเซ็น
ไม่มีพุงไม่มี
ทำไมไม่กินอ่ะ
มี
นั่นแหละต้อง
มีแต่กล้าม
เฮ้ยทำไมมันมวยอย่างนั้น
ตรงไหนอะ
เนี่ย
มันจอนี่ไหม
เพราะอะไร
อยู่ไหน
กล้าม
นี่มัวไหม
พรุ่งนี้บ่ายโมงครึ่งปะ พรุ่งนี้บ่ายโมงครึ่งเหรอ
พรุ่งนี้บ่ายโมงครึ่ง
เดี๋ยวจะมาบ่ายโมงแล้วกัน มาบ่ายโมงแล้วกันพรุ่งนี้
สรุปบ่ายโมงตรงหรือบ่ายโมงครึ่ง
ก็มาเร็วไว้ก่อนได้ซ้อมเยอะ
นี่
เฮ้ย
ดูดี
เฮ้ยหล่อขึ้นอ่ะ
ดูดี
จะเห็นคนมาเร็ว พรุ่งนี้ไม่มา
พรุ่งนี้ไปจะออกจากบ้าน
แต่อับบีนี่ไบร์ทมาสายกว่านี้สองครั้งแล้วนะ
ไหน
ไม่เกษตรรถติด
ไม่เขาว่าบ้านยิ่งใกล้ยิ่งชะล่าใจไง
ใช่
แต่ไบร์ทไม่ได้สายนะ ตรงเวลานะ เดี๋ยวไบร์ทจะเถียง
รู้อยู่คนเดียว
รู้อยู่คนเดียวไม่บอกชาวบ้าน
รู้อยู่แล้วว่ารอกันอยู่ไง
ก็รู้อยู่ พี่สีพี่สี ก็รู้
คืออะไร
ไปดูที่บ้าน
ไปดูในบ้าน
ไปดูคลิปในบ้าน
คลิปในบ้าน
ก็รู้
ตอนวีคเนี่ยวีคเพลงคู่อ่ะ
ในห้อง
ไม่ใช่
ใช่วีคเพลงคู่ในห้องซ้อมนะเน็ตเนาะที่ไบร์ทพูดว่าก็
ก็รู้
รู้ใช่ไหมว่าไม่มีอะไรกัน
รู้ใช่ไหมว่าไม่มีอะไร
นึกออกยังเนี่ย
รู้ใช่ไหมว่าไม่มีอะไรก็รู้
นั้นยังนั่งดู
ปีกว่าแล้ว
กินเลย
ก็รู้
เกมใส่กล้องหน่อย
วันนี้ไม่ได้รูปคู่เลยอ่ะ
เราถ่ายกันเอง
เอาสิ ให้สองรูปเลย
อ้าวทำไมหน้าตัวเองตกใจวะ
มันน่าจะตกใจละ
กินเยอะออกมาหน้าอ้วนเลยสามารถ
คือยื่นมือฝังทุกคนเลย
กำลังได้ที่เลยกำลัง
ขอโทษน้องไม ขอโทษนะคะ
สองลูก
ปรากฏได้รูปวิวในรถด้วย
มาจนได้
เอามันติดแล้วเหรอ
หนูตัด
เอ้า
เนี่ย
ไม่ถอดไม่ได้ ได้ใส่ถุงที่เท้าไหมวันนี้ไม่ได้ใส่ถุงเลย
ถุงที่เท้ามันคือถุงเท้าปะ
ใช่ถุงพลาสติก
ไม่ใช่ถุงพลาสติก
เนี่ยไม่มอง
เอาไว้ไว้
ก็กลับบ้านแล้วก็ทาแป้ง
มันก็ถุงเท้าแหละ เพราะมันไม่ได้ใส่มือ
ใช่นี่มันรองเท้าญี่ปุ่นนะ
เกาหลี
ไบ
ก็ยังจำรองเท้า
เอาด้วย
เอาด้วย
ไบเดี๋ยว
ญี่ปุ่นเกาหลี
ยังไงวะเนี่ยปิด
ไม่เกาหลีอ่ะไม่ใช่เกาหลีอ่ะ
บอกว่าเห็นเดสใส่บ่อย
ญี่ปุ่น
เขาเลยจะไปเผาเขาส่งขึ้นยันแม่
ผึ่งคืออะไรวะ
ยานที่รปภ
เพลงที่ใบร้องไปหาเอง
เถิ
เถิก
เถิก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 เหรอเถิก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 นึกว่าเลดร้อง พี่อุตส่าห์ไม่ว่าเลยนะมัน กัด
ไปพูดเน็ตถ่าย
ถ่ายไหมจริงๆก็ถ่ายให้
มันชิดกันไปไหม มันชิดกันไป
ก็ใช่ไงที่บอกมาจากตรงโน้นเลยบอกว่าทำไมไม่ถอยออกจากน้องหน่อย
ชิดไปใช่ไหม
ถอยหน่อยไหมอะ
ถอยหน่อยถอยหน่อยปล่อยลม
เลนฟิกเหรอ อืม โอเค
อ้าว กลับแล้วโทรศัพท์
เต้นโชว์อีก
ไปอารมณ์ดีเนาะอิ่มแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่เขาเต้นโชว์กำลังร้อนวิชาอยู่ เต้นต่อเลยเต้นต่อ
สิบสามเดียว
ได้ข่าวว่าสคริปต์แน่นแล้วไม่ใช่เหรอ ก่อนพูดเริ่มได้
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
อำเภอไหนวะหกสามเลี้ยวขวา อำเภอไหนอะพี่ตี สามเลี้ยวขวา
ยากแล้วอธิบายนะ
นั่นของใครวะเนี่ย
ของพี่ดี อะไร หน้าตื่นเต้นไหม
โอ้ยสอบก่อนอันนี้คุณนั่งก่อนเล่นสอบก่อนนะ
เอาเผื่อให้ถึงคอนเสิร์ตเลยนะเจออีกทีคอนเสิร์ต
แล้วแล้ว
แนะนำให้กดค้างแล้วก็กดลูก
ยังไม่ได้อัพยังไม่ได้อัพเออเนี่ยที่วันเดียวกับ
ก็รันทูไง
วันทีวันเดียวเอ้ยวันทูวันเดียว
รันที
รันทรี รันเยอะเนาะ
อ๋อเออวงพี่กันนี่หว่า
ไบ
วันนี้คือรันทูให้เขาไปแต่งหน้า
เสา
เขาบอกว่ารันทูได้
ของบ้านมันหล่อๆนะ
รันโฟ
พูดด้วยเดี๋ยวด้วย
พูดด้วยเดี๋ยวด้วย
เดี๋ยวไว้อะเดี๋ยวนี้ได้
เดี๋ยวไบเดี๋ยวนี้ได้แล้ว
จริงเหรอหน้าโซมนะ
คิดไม่โต ตอนนี้กำลังหน้ากำลังโอเค
ได้ได้กำลังโคเรีย
เป็นหน้า
อย่าป้าปุ๋ย โอ้ยใช้เซรั่มไง
ทำไมไม่ให้ใบใช้ด้วย
เออเนี่ยค่ะพี่ตรงเนี้ย
กล้องบ้านเนส
ใกล้กันหน่อยไหมล่ะ
ทำไมทำไมทำไม
เดี๋ยวพี่น้อยลงไม่ดีก็ว่าอีกอ่ะ
ทำไมไม่ได้ถ่ายเอง เพราะว่ามันมืด
โอ้ยพี่อยู่แล้ว
เข้ามาเข้ามา เข้ามา
มาแตกตอนนี้ตอนนี้จัดมาสองคน
เข้ามามาถือ
โอ้ยไม่กลัวหน้าใหญ่เหรออยู่หน้า
ทำไมมันโฟกัสหลายอันจังวะ ยังไม่ได้เอาไปโอเอสโฟกัสข้างหน้า
ถ่ายเยอะไปไหมอ่ะ
ก็ถ่ายเกลือไงพี่เห็นไหมถ่ายห้าเบอร์ไปสักสี่แล้ว
เขาถ่ายแต่หัว
ไม่ถึงอ่ะ
โดนหมดแล้ว
จะถ่ายขาได้ไหม ได้ปุ่มก็
กลับรอ
อ่านหนังสือ
ไปวันจันทร์ไปได้ค่ะละครมา
ถ่าย ตั้งหกแปดซีน
หกแปดอ๋อแล้วไปสอบอ่ะนะ
จะไปสอบแล้วก็